สวัสดีค่ะ Autoatomtv ค่ะ วันนี้คุณแม่ออนะคะ จะมาชวนทุกคนนะคะทำเกมฝึกสายตานะคะ เป็นเกมจับคู่ตัวเลขหาตัวเลขในกระดาษนะคะ เกมนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการช่างสังเกตนะคะ นี่เลยนะคะ การทำเกมนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ การทำเกมนี้นะคะก็มีอยู่ด้วยกันอุปกรณ์สองอย่างนะคะ นั่นก็คือกระดาษนะคะ และก็ปากกานะคะ คุณแม่ใช้เป็นปากกาหมึกซึมนะคะนี่นะคะ แค่นี้นะคะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเขียนตัวเลขนะคะศูนย์ถึงเก้านะคะ ในกระดาษนะคะ อย่างละหนึ่งแผ่น ดังนั้นกระดาษของเราก็จะมีทั้งหมดสิบแผ่นนะคะ นี่นะคะ เราจะเขียนก่อนนะ เป็นตัวใหญ่ๆนะคะ เขียนให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนกันเลยค่ะ เมื่อเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนตัวเลขนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ให้อยู่ในกระดาษแผ่นนี้นะคะ บวกกับตัวเลขอื่นที่ไม่ใช่ตัวเลขที่เราต้องการด้วยนะคะ แผ่นนี้นะคะก็จะเป็นเลขศูนย์นะคะ ตัวเลขศูนย์เราก็จะใส่เลขศูนย์นะคะ ไว้ในกระดาษนะคะ ตามที่ต่างๆนะคะ เมื่อเราใส่เลขศูนย์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวเลขอื่นนะคะ หนึ่งถึงเก้าเนี่ย ปะปนอยู่ในตัวเลขศูนย์ของเรานะคะ และนี่ก็จะได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวเลขอื่นนะคะ ในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า นะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกแผ่นเราก็เขียนจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การทำกิจกรรม การทำเกมของเราในครั้งนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปรอให้พี่ออโต้เลิกเรียนนะคะ แล้วก็มาเล่นเกมที่คุณแม่เนี่ยนะคะ ทำให้พี่ออโต้เล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าพี่ออโต้จะหาตัวเลขที่ซ่อนอยู่เนี่ย เจอหรือเปล่านะคะ วิธีการเล่นเกมนี้นะคะก็คือวงกลมรอบตัวเลขนะคะ หาตัวเลขที่ซ่อนอยู่นะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะหาตัวเลขที่ซ่อนอยู่นะคะ วันนี้คุณแม่มีตัวเลขที่ซ่อนอยู่ทั้งหมด สิบ ตัวเลขนะคะ ที่เหมือนกันนะคะ พี่ออโต้จะต้องหาให้เจอนะคะ ทั้งหมดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เกมของคุณแม่นะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะ และก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองเอาไปทำเล่นกับลูกๆเนี่ย คุณแม่ก็ไม่สงวนนะคะ เอาไปทำกันเลยนะ วันนี้นะคะ คุณแม่ออนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง AutoAtom tv ด้วยนะคะ คลิปหน้ามาดูกันนะคะ ว่าคุณแม่จะมีเกมอะไรสนุกๆนะคะ มาทำให้ลูกๆเล่นกันนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ